Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องออมเล็ตกินแซบนะคะ อ้าวเปลี่ยนช่องแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะออมเล็ตจะมากินยำวอนแซบนะคะ สิ่งที่ออมเล็ตกินได้ในนี้นะคะ ไม่มีเลย
ไม่มีเลย แต่เขาจะต้องกิน
อ่ะลองชิมก่อน
แล้วให้เขาบรรยายทีละอย่าง เพื่อหมาเพื่อสัตว์เลี้ยงของเขาในอนาคต
ไม่อย่ามาไม่เลี้ยงหรอก
อ่ะ
อ่าแล้วไม่ต้องครับพูดอย่างนี้
อันนี้คือไข่
แมงดาที่ไปตามมา
ถ้าลูกกินอะมาต้องให้ลูกเลี้ยงนะ
อ่าก็ต้องทำความดีก่อน
ไม่รู้ค่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
ดูก่อนดูกิริยาในการกินก่อน
อันนี้คือไข่
ไม่ว่าจะสีหน้าหรือท่าทางก็
อ่า
อ่ะ
ให้กินแค่คำเดียวนะแซ่บห้ามกินต่อ มีสามไข่ ไข่แรก
ยำสามไข่
ไข่แรกเลยไข่แมงดา
ไข่แมงดา อันนี้ก็ไข่แมงดา รู้จักไข่แมงดาปะ
พี่เป็ดสู้สู้พี่เป็ด
เราก็ต้องกินด้วย เราก็ต้องกินด้วย
เร็วๆแม่อุจะกินเองแล้วนะ
ทำดีๆแล้วน้องเชเบตด้วยไม่โอ้ทีเดียวผมพ่อเอ็มป้อนน้องเชเบตเองเริ่มจากไข่แมงดาครับเคี้ยวนะเคี้ยวนะหนึ่งสองสามเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดเคี้ยวแม่แม่โอ้ดูออมเล็ตดิกล้ำกลืนมาก
กิน กำกลืน <laughs> เหมือนโดนใครบังคับมา
ให้บรรยากาศให้บรรยายก่อนให้บรรยายก่อน มันเป็นยังไงเค็มเค็มไหมแม่โอ้เค็มน้ำยำเปล่า
นิดหน่อยน้ำย
อ่า ต่อไปไข่ปู อันนี้ของอันนี้ของแพงที่สุดน้องเชเบตยอมแพ้แล้วนะครับผม ต่อไปไข่ปูนะแม่โอ้
ำ อย่าขายนะ
อย่าคายอย่าคายเฮ้ยน้ำลายเฮ้ยเฮ้ยคนรู้อ้วกหมดอ่ะ
อ่า อย่าเชเบตอย่าเขย่า
เอาเลยตู้นะ
เชเบตอย่าเขย่าแขน
อ่ะต่อไป
โอ้ยแมวเอาเข้ามาอีกแล้วอ่ะ
ไข่ปูได้ ไข่ปูเป็นไงครับ ต่อไปไข่สุดท้ายไข่อะไรแม่โอ้
ไข่
ไข่ยักษ์
ริวกิว
ไข่ปลาเดียวคิว
ไข่ยักษ์ขออันเล็ก
เอาใสๆเลยสวยๆเลย
สวยๆ
อันนี้แหละสวยสุดละ
อันเนี้ยสวยเด้งสุดละ
ดูสดสุดละ
เอามะม่วงใส่ไปด้วยพ่อเอ็ม
ไม่มีอะไรเลยเป็นไข่ปลาอย่างเดียวเลย ออกมาเป็นลูกปลา แต่มันยังไม่เป็นมันเป็นไข่อยู่ในท้องเขาเอาออกมาก่อน
ๆไม่อยากกินปลา
กัดเลยนะมันจะมันมัน
ไม่อยากกินลูก
กินปลาแล้วฉลาดนะ
ๆไม่อยากกินปลามันถึงเป็นอย่างนี้ไงถึงสอบไม่ได้เรื่องอ่ะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวยำวอนแซบนี่นานๆมาที
ให้มันโตก่อน
อ่ะโอเค จบ
จบแล้ว
ไม่เสร็จภารกิจเอาเอาเอาทำดีๆทำดีๆ
โอ้ยสงสารไข่
พี่เมย์บอกว่าให้มันโต
นะมาดูเคี้ยวกัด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 เลย ต้องกินให้เป็นทุกอย่างนะจะได้กินง่ายอยู่ง่ายนะเคี้ยวด้วยอย่าเพิ่งกลืนเคี้ยวเคี้ยว
ตัว ตัว
เคี้ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งกลืนอ้าวกลืนไปเฉยเลย
เขียวร้องอ่ะไม่เอาสงสารปลา
สงสารปะ
สงสารปลา
เฮ้ยขอทิชชู่หน่อยสิ
เร็วอันนี้ไข่ปูไข่แมงดาไข่ไม่ถูกทำไมมาสงสารแต่
ไข่ริวกิว
ต่อไปต่อไปให้พี่เป็ดกินมะม่วง
ปลาล่ะ แล้วเดี๋ยวมีอีกเมนูหนึ่งนะคล้ายๆกุ้งแช่ ต้องรอดูกันนะว่าเป็นเมนูอะไรคล้ายๆกุ้งแช่เพราะว่าเมย์ก็ชอบกินกุ้งแช่ใช่ป่ะ
โอเค ใช่ เดี๋ยวมาดูว่าออมเล็ตกินหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวพอบอกกินอันนี้ก่อนแล้วกันนะ
กินได้หรอ
ให้พ่อเอ็มกินให้ดู
ผมชอบไข่แมงดา
ไม่อร่อยเลย
นี่มีมะม่วงด้วย
คนก่อน
ทำไมไม่ให้พี่เป็ดกินมะม่วงอ่ะ
น้ำปลาร้าเค็มไปเหรอพ่อเอ็ม อร่อย อุ้ย นี่ ว้า
แต่
ว
แต่พอสีม่วง
หยุดก่อน
หยุดหยุดก่อนหยุด
หยุดเพื่อการถ่ายรูปก่อน
เออใจเย็นลูก
เจเบตโอ้โหเจเบตอย่าพึ่งสิลูก
เดี๋ยวพ่อเอ็มถ่ายรูปก่อนได้ไหม
เดี๋ยวแยกใช่ไหม
อ๋อ
อ่ะ
โอ้
เหรอ
อันนี้กิโลคะเนี่ยลำไยกิโลคะหนึ่งกิโล
โอ้โห
โอ้
เหรอแอปเก่ง
ใจเย็นลูกใจเย็น
เอ๊ะเอ๊ะแบบวาง
เดี๋ยวขอคนถ่ายรูปก่อน
ได้ค่ะ
โอ้โหอันนี้เรามา
มีคนจ้องที่จะกินแล้วนะ
ถอยหน่อยถอยหน่อยเจเบต
ออมเล็ตรู้จักลำไยไหม
หนึ่งอีกรูปหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองอ่าผมไม่รู้เขาบอกมันแยกได้เราต้องแยกออกมา
โอ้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  my god
หลอดยาวมาก
โอ้แค่เนื้อก็คุ้มละ
ใช่พ่อเอ็ม
แค่เนื้อก็คุ้มละช่วยเกษตรกร
ได้เกษตรกรหนึ่งโล อืม
อย่าทำหล่นดิเจ้าเบส
อืม ได้ทำหล่นน่ะ
ดีนะ โอ้โหน้ำอร่อยมาก มันเป็นลำไยสดที่แบบไม่หวานมาก
จริงเหรอ
คือเมื่อก่อนเราจะกินแต่เป็นลำไยอบแห้งถูกไหมอันนี้เขาทำเป็นลำไยสดแล้วมันไม่มีเม็ดแล้วด้วย
ใช่ อุ้ย อร่อยมาก เขาแกะมงแกะเม็ดอะไรให้หมดเลยนะทุกคนดู
โอ้โลนึงเลยนะครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรารอดูเม
เฮ้ยกินเป็นแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราลองดูเมนูซีเสร็จนะ
จำไม่ได้หรอแม่อูบอก
เอาจริงเหรอจำไม่ได้แล้ว ลูกชิ้นหรือเปล่า
ใช่ลูกชิ้นอร่อยมาก
อืม สรุปเรามากินยำหรือมากินลำไย
แก้วที่ไม่มีอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ อ๋อห้าสิบอย่างนี้คุ้มละถ้าชอบลูกของ
เอ๊ะดูสิแม่อูดูสิ
เออ
มีของเล่นด้วย
สบายละ
รอก่อนเดี๋ยวมีครึ่งหลังตอนครับเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ
ขอลองเล่นหน่อยสิ
นี่มาแล้วน้องกั้ง
เมนูที่บอกว่าจะลองให้ออมเล็ตลองนะครับเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
อันนี้กลางๆมันอะไรพ่อเอ็ม
กั้งไข่ครับกั้งไข่
ไข่ อุ้ย
แม่อูค่ะ
เป็นตาแซบ
ออมเล็ตจะกล้ากินหรือเปล่านะมันคล้ายกุ้งแช่ไหมไม่รู้ใช่ไหมมันเป็นตระกูลคล้ายๆกันใช่ไหมกั้งกับกุ้ง
ใช่เลย
ดูว่าออมเล็ตจะผ่านด่านนี้หรือเปล่านะครับผม
อ่าให้ออมเล็ต
เดี๋ยวเพิ่งขอถ่ายรูปก่อนนะไปหลบหน่อยหลบหน่อยไปถ่ายรูปให้มา
ชิม
มาออมเล็ตอ่ะให้ตัวเล็กๆหน่อยไม่รู้ตัวไหนเล็ก ผมมันต้อง
นางอาจจะติดใจก็ได้พ่อเอ็ม
มันมันต้องมันเป็นกั้งดองน้ำปลา มันต้องเลาะหน่อยอ่ะแม่อุใช่ปะ
ใช่
เลาะยากปะแม่พ่อเอ็มก็เลาะไม่เป็น
มันก็คือกุ้ง
พ่อเอ็มเลาะไม่เป็นอ่ะผมเลาะเนื้อให้ออมเล็ตก่อนนะ
เหมือนที่เห็นที่ตลาดใช่ไหม
ใช่
น่ากลัว
นี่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 เลาะเนื้อมาแล้ว ไม่ว่าออมเล็ตจะรอดไหมออมเล็ตก็ชอบนะของแบบเนี้ย
น่าจะชอบ
อ่ะแค่นี้พออ่ะอ่ะนี่นะครับ น้ำจิ้มของโปรดออมเล็ตชอบแซ่บ
นิดเดียวพ่อเอ็มเดี๋ยวเผ็ด
ๆนะ
เดี๋ยวค่อยนี่
พร้อมยัง
เกิน
พร้อมยัง
เธอกินเลย เธอน่าจะชอบ
อ่านะ
เธอเบนทำอะไรลูก
ตั้งไข่นะหนึ่งสองสามเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว จะดองน้ำปลาหน่อย
มันคือกุ้งลูก
เค็มปี
ก็คือดองน้ำปลาไง กินออมเล็ตกินไม่เป็น
เธอกินไม่เป็นอีกแล้วอ่ะ
ไหวไหมไหวไหม
หายปะเนี่ย
อร่อยไม่รู้ไม่เค็มหรอก
ออมเล็ตนิ่งไหมพ่อเอ็ม
ออมเล็ตน่าจะไม่ชอบ
จบกัน
โอ เคออมเล็ตก็
ออมเล็ตยำแซ่บออมเล็ตกินแซ่บ
ได้ซื้อหมา
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวก็ได้ทำตัวดีๆไปเรื่อยๆทำคะแนนสะสมไปเรื่อยๆ
ร้องไห้อีกแล้ว ร้องไห้อีกแล้วค่ะ
มีโอกาสกินไหมอย่างเงี้ย
ก็กิน
โอเคนะครับก็เป็น
แต่แม่อูชอบกินกุ้งแบบทอดกระเทียมมากกว่า
ก็ก็เปลี่ยนช่องแล้วนะ เปลี่ยนเป็นอะไรนะออมเล็ตกินแซ่บเหรอ
ออมเล็ตกินแซ่บ
เดี๋ยวคลิปหน้าออมเล็ตจะไปตะเวนกินแซ่บที่ไหนต่อแซ่บจริงปะเนี่ยเออดูเหมือนไม่มีความสุขเลยนะ
แต่เขาชอบกินแซ่บนะ แต่อันเนี้ยมันแปลกไปไงเขาไม่เคยกินไง
ถ้าถ้าเลือกกินแซ่บได้จะไปกินอะไร
กุ้งแช่น้ำปลา
เหรอ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะสวัสดี
บ๊ายบายค่ะ
ได้หมาไม่ได้หมาเดี๋ยวรู้เอานะ
โอเคออมเล็ตจะได้หมาเมื่อไหร่ทุกคนติดตามดูด้วยนะคะ
แม่ก็ได้แมว
บ๊ายบายค่ะทำอะไรคะทำอะไรเต้าอ้วน อ๋อ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ